Welcome to Money Game.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ Money Game เกมการเงินที่ทำให้คุณมองเรื่องเงินเป็นเหมือนการเล่นเกม อยู่กับผมครับมาณัฐพัฒน์ใน EP นี้นะครับผมมีแขกรับเชิญนะครับผมเป็นเพื่อนของผมเองครับอ้าวแนะนำตัวหน่อยสิครับเพื่อน
สวัสดีครับแบนันนะครับผม
ครับผมเบนอนันต์ก็เป็นคนทำ WishVee Podcast นะครับผมรายการก็เราไปลองฟังกันได้นะครับอยู่ในช่องนี้เหมือนกันนะครับ
โอ้โหไม่น่าเชื่อคนอย่างคุณนี่โปรโมทให้ผมด้วยครับเนี่ยผมโปรโมทให้คุณเป็น10 ตอนแล้วเนี่ย
เรื่องธรรมดาครับอย่าลืมตอนหน้าโปรโมทให้ผมด้วยนะ
<laughs> โอเค
ก็ Benz Arnun ครับก็เป็นเพื่อนผมตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยครับก็ต้องเล่าถึง background ก่อนว่าคือเบนซ์เนี่ย ค่อนข้างที่ทางบ้านเนี่ยจะมี ฐานะค่อนข้างจะมีเงินอยู่แต่ว่าการใช้เงินของเขาเนี่ยก็ค่อนไม่ใช่เหมือนกับคนที่มีเงินทั่วไปนะครับ ซึ่งตอนมหาลัยเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าขี้เหนียวเลยก็ว่าได้ครับ
คุณก็พูดเกินไป
อ่าก็ผมก็อยากจะรู้ว่าทำไมเขาถึงแบบ มีมุมมองการใช้เงินแบบนี้นะครับผม ซึ่งก็เขาเนี่ยก็ไม่เป็นคนที่ ไม่ได้แบบลำบากเรื่องเงินนะครับทางบ้านแต่ว่ามุมมองการใช้เงินเขาเนี่ยก็ไม่เหมือนคนอื่นครับเดี๋ยวลองมาฟังเขาดูว่าทำไมเขาถึงใช้เงินแบบนี้
อืมอืม อืมคือคำถามคือถามว่าทำไมผมถึงขี้งกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ประมาณนั้นแหละขี้เหนียวส่วนไอ้นี้ส่วนตัวอยากรู้ส่วนตัว
โอเคโอเคไม่มันถ้าจะเล่าอย่างนี้มันต้องเล่าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยเด็กๆก่อนคือตอนเด็กๆเนี่ยเราโดนระบบระเบียบการเลี้ยงในบ้านเนี่ยคือเขาให้เงินเราเป็นก้อนก็คือเหมือนว่าวันนี้30 บาททุกวันอย่างเงี้ยเออ
อืม
ซึ่ง เวลาให้ไปเนี่ยพ่อก็จะพูดว่าอ้าวเองอ่ะเอาไปบริหารจัดการเอาเองนะคือมึงจะใช้อะไรก็ใช้ไปจะซื้อของเล่นซื้ออะไรก็ไปแต่ไม่ให้เพิ่มนะเอองี้ก่อน
อืม
ทีนี้เราก็ได้มาน้อยสำหรับคนอื่นสมมุติว่าเรท30ตอนนั้นคนอื่นจะได้ประมาณ50อะไรเงี้ย
อ๋อไม่ผมได้20
เมื่อคุณถึงปออะไรเนี่ยคุณกุดตีนมา <laughs> โอเค
โอเคโอเค
เออก็นั่นแหละก็คือเหมือนว่าผมก็อาจจะได้ที่คือเหมือนว่าเราต้องคุยกับที่บ้านก่อนว่าเราได้เงินเท่าไหร่สมมติว่าบอกว่า30 บาทไม่พอเราก็ต้องไปคุยกับพ่อว่าอยากได้เป็น50พ่อถามว่าทำไมอ่ะทำไมถึงอยากได้50ก็ต้องอธิบายเขาฟังไปว่าเออเนี่ยนะข้าวกลางวันมันเนี่ย40น้ำเปล่า10บาทก็จะเป็น50หรืออะไรเงี้ยหรือว่าแบบข้าวกลางวัน30น้ำเปล่า10
อืม
บาทขนมอีก10อะไรเงี้ย ก็ถ้าเกิดมันโอเค make sense 50เขาก็จะปรับเงินให้เราแต่ถ้าเกิดไปบอกขอ100เขาบอกอ๋อซื้อเบเบดอะไรเงี้ย <laughs> บอกว่าซื้อเต่าขนองอะไรเงี้ยโอ้โหป้าเต่าขนองกำลังมาเลย
ผมนี่หงแดงนะเมื่อก่อนอ่ะ
อะไร เออถ้าเกิดบอกแบบนี้ไปอ่ะเขาก็ จะไม่ให้แล้วเขาบอกอ่างั้นเองก็ไปอดขนมอดน้ำเก็บตังค์เอาเองเนี่ยคือจุดเริ่มต้นแรกก่อนเลยว่าทำให้เรารู้จักการเก็บเงิน
อืม ก็แปลว่าเขาเนี่ยจะสอนให้เราใช้เงินโดยไม่ให้เราเนี่ยใช้เงินกับสิ่งที่ฟุ่มเฟือยหรือว่ามันไม่จำเป็นใช่ไหม
ใช่ ใช่เขาก็จะพูดว่าอ่ะอยากได้อย่างนี้ใช่ไหมงั้นก็ไปอดกินขนมดูสิอะไรเงี้ย
อ่าโอเคแล้วถ้าเกิดว่าในกรณีที่เราอยากได้แบบของฟุ่มเฟือยอย่างเงี้ยเราทำยังไง
ใช่ ก็เนี่ยก็เก็บเงินก็สมมุติว่าอยากได้เบเบต50 บาทแล้วก็ไม่กินโดนัทวันละ10 บาท5 วันก็ได้50 บาทก็ซื้อเบเบตอะไรเงี้ย
อ๋อ
เออ ซึ่งพอผมซื้อเบเบต50 บาทมาอีกคนหนึ่งแม่งมาแล้วกงจักรใหญ่200 บาทอะไรเงี้ย
แล้วเราอยากได้ไหม
อยากดิโดนไปอีก20 วันโดนัทอดแดกทั้งเดือนอะไรเงี้ย
เออแล้วทำไมแบบเราก็กินน้อยแล้วทำไมอ้วนอ่ะ
นะ อันนี้ตอนโตแล้ว
<laughs> โอเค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 แล้วหลังจากเราเข้าเริ่มเข้ามหาลัยเนี่ย
อืม
พ่อแม่เราเนี่ยเริ่มจะให้เงินมากขึ้นไหมพอเราเริ่มโตขึ้นเนี่ยเขาเริ่มให้เงินเรามากขึ้นไหม
อืม ก็ตามอย่างที่บอกไปว่ายังเป็นระบบการอภิปรายอยู่ <laughs> ก็คือพยายามที่จะอธิบายว่าต้องใช้เท่าไหร่นะเงินก้อนนี้กี่บาทนะทำไมมหาลัยต้องได้เท่านี้นะอะไรเงี้ยเราก็ต้องอธิบายให้เขาอะไรเงี้ยมันก็อืม
มันก็เลยเหมือนปลูกฝังเรามาว่าเราจะไม่ใช้เงินฟุ่มเฟือยใช่ไหม
ใช่ใช่มันจริงๆมันไม่ได้การโดนสอนเว้ยของผมเขาเรียกว่าการโดนกดบังคับให้เรียนรู้ด้วยตัวเองอะไรเงี้ยคือด้วยความที่ว่าเขาไม่ได้สอน
อืม
ว่าเองอ่ะจะต้องใช้เงินไม่ฟุ่มเฟือยแต่เขาให้เงินเองแค่เนี้ยเองก็ต้องคิดเองว่าเองจะใช้ให้มันไม่ฟุ่มเฟือยถ้าเองอยากจะได้สิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคแล้วหลังจากที่เราเข้ามหาลัยแล้วเนี่ยผมเห็นช่วงแรกๆเนี่ย เราก็เริ่มแบบมีรถใช่ไหมเข้ามหาลัยผมเห็นคุณเนี่ยมีรถเป็นแบบคนแรกๆของกลุ่มเลย
อ่าใช่ครับ อ่าใช่ผมได้รถมาใช้
แล้วทีเนี้ยคุณก็แบบ สปอร์ตมากคือแบบไปส่งเพื่อนทุกคนเลยแบบใครอยู่ไหนแบบโอ้โหไปส่งหมดไปไปไป
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่โอ้ยิ่งกว่าแท็กซี่อีกตอนนั้น
ตอนนั้นเรียกกันเป็นแท็กซี่เลยแต่ว่าหลังจากที่ผมได้ข่าวว่าพ่อคุณบอกว่าเฮ้ยมึง
อืม
ค่าน้ำมันเนี่ยเยอะขนาดเนี้ยเพราะก็ต่อไปจ่ายเองแล้วกัน
เออ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเปลี่ยนไปเลยบอกว่าเฮ้ยมึงกลับเองที่โอ้โหไปตั้งไกลรู้ไหมเนี่ยจ่ายค่าน้ำมันแพง
<laughs> ถูกต้องถูกต้อง อืมใช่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 
อ่าอ่า แล้วทำไมแบบพอเป็นเงินพ่อแม่เราถึงแบบกล้าใช้แต่พอเริ่มเป็นเงินตัวเองเนี่ยถึงแบบเอ้ยไม่เอาละ
อะก็อย่างที่ผมบอกไปว่ามันเป็นเงินเราเราก็ไม่มีใช้ใช่ปะล่ะคือตอนแรกอะเราอย่างที่บอกคือการที่เราจะขึ้นมหาลัยอะมันเหมือนเป็นการที่เราต้องการได้รับการยอมรับ หรือเราต้องการจะทรีตเพื่อนอันนี้ตามหลักจิตวิทยานะเราต้องการให้คนยอมรับเราเจอคนใหม่ๆมาแล้ววิธีการที่ผมจะ
อืม อ่าฮะ
represent แสดงความรู้สึกออกมาได้ง่ายสุดก็คือการไปส่งเขา โดยการไปส่งแบบไกลแค่ไหนแบบบ้านผมห่างไป20 โลผมก็ไปส่งไปส่งหมด ไปส่งไปส่งมาเรามองว่าตอนนี้เราอยากได้การยอมรับจนเราละเลยจุดนี้ไปอะไรเงี้ย เราก็เลย โดนลงโทษอีกแล้วอย่างตอนแรกตอนเด็กๆโดน30 บาทตอนนี้ก็เลยโดนตัดค่าน้ำมันว่าให้เป็น budget เหมือนเดิมในเมื่อให้แล้วเองวินัยไม่มี เองก็
อืม
เลื่อยเปื่อยเหมือนเดิมก็เลยโดน fix ไปพอ fix ไปปั๊บมันเลยกลับมามองเฮ้ยจริงๆเรา โอ้โหเราแม่งมั่วเลยนี่หว่าบางอย่างมันไกลเกินความเป็นจริงเราก็ไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้นี่หว่าเราก็ส่งเฉพาะคนที่เป็นทางผ่านพอส่วนคนอื่นก็เออก็ต้องพูดความจริงเขาว่าเออเราไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้วอะไรเงี้ย
ไอ้นี้หมายถึงผู้หญิงแล้วครับทางผ่านเนี่ย
ใช่ เฮ้ยผู้หญิงเหรอเออไกลแค่ไหนผมก็ไป ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ่าโอเคแล้วพอเราเริ่มพ่อแม่เริ่มกำจัดงบเราอย่างเงี้ยเรามีแบบว่าทำงานเพิ่มไหมผมได้ยินว่าคุณเนี่ยเริ่มทำงานตั้งแต่แบบตอนช่วงปีหนึ่งเลยใช่ไหมเหมือนช่วยงานที่บ้าน
ใช่ ใช่ใช่
ที่เขา ให้ค่าตอบแทนไหมเวลาเราทำงานเนี่ย
ก็ที่บ้านก็ได้บ้างไม่ได้บ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าจะมีงานอย่างอื่นที่ไปทำแบบพวกทำบัญชีให้บริษัทอื่นอะไรเงี้ยเราก็เหมือนไปรับงานทำเราก็ได้เงินเดือนอะไรเงี้ยได้มาซึ่งตอนนั้นแบบ คือเราทำงานกลางวันแล้วก็คืนกลับไปแล้วก็ทำงาน ที่ได้มาอะไรเงี้ยครับเราก็ได้เงินเดือนมาอะไรเงี้ย
แล้วเราเริ่มทำงานแบบว่าเริ่มทำงานพิเศษเนี่ยตั้งแต่เราแบบอายุเท่าไหร่ละที่เราคิดว่าเราเริ่มแบบที่บ้านให้เงินไม่พอนะมันถึงเป็นเวลาที่เราต้องหารายได้แบบด้วยตัวเองละ
อ๋อ อ๋อ คือมันน่าจะเป็นตอนอายุ17คือตอนอายุ17เนี่ยเงินไม่พอละ
อืม
ปกติไปไม่พอก็ไปอภิปราย
อืม
ทีนี้เอาตรงๆคือเริ่มจีบสาวเริ่มมีสาวมีสาวเสร็จอภิปรายไม่ผ่าน พอบอกอ๋องั้นเรื่องนี้มึงก็ไปหาเอาเองแล้วกันเอาชิบหายอย่างงี้ทำไงดีวะอะไรเงี้ยเออก็เลยไปทำงานเพื่อที่ว่าเออหลังๆ
เออ
เราไปพารากอนเราไปเที่ยวห้างเราไปเดินเดอะมอลล์อยากกินบุฟเฟ่อะไรเงี้ยเราไม่มีตังค์ไง
อ่า
เราก็เลยต้องเริ่มอยากจะเข้าสังคมรู้สึกว่าอยากจะมีเพื่อนมีอะไรแล้วกลุ่มเรา กินข้าวในห้างหรือดูหนังหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า เออมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ชีวิตวัยรุ่นควรจะเรียนรู้นะอะไรเงี้ย
อืม ก็คือ
ก็เลยเริ่มทำงานดีกว่าอะไรเงี้ย
มันประหยัดจนแบบไม่รู้จะประหยัดยังไงแล้ว
มันไม่ไหวแล้วเออมันแบบอดกินโดนัทมา5 ปีแล้วอะไรเงี้ยกูยังซื้ออะไรไม่ได้เลย
มันก็เลยต้องหารายได้เพิ่ม
ใช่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 ประมาณนั้น
อืมโอเคแล้วหลังจากที่เราหารายได้เพิ่มแล้วเนี่ยพอเราเริ่มมีรายได้เพิ่มแล้วเนี่ยรู้สึกว่าการใช้ชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมเริ่มแบบใช้เงินมากขึ้นไหมจากการที่เราแบบเริ่มหาเงินเองได้แล้วเอ้ย
อืม
เริ่มมีอำนาจในการใช้เงินมากขึ้นไหม
คือ มันเป็นเรื่องแปลกเว้ย
อ่า
ว่าเวลาที่ตอนแรกผมหาเงินได้แค่10,000อะผมก็ใช้แค่7-8,000พอผมหาได้30,000ผมก็ใช้28,000คือผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมค่าใช้จ่ายมันขยายตามรายได้ที่เราได้นะอะไรเงี้ย
อืม
เออถามว่าใช้เงินมากขึ้นไหมก็ใช้เงินมากขึ้นทุกวันนี้ผมหาเงินได้เท่าไหร่ก็ยังใช้เงินมากขึ้นตามมาอยู่อะไรเงี้ย
ก็คือหาได้เท่าไหร่ก็คือใช้หมด
ใช่ใช่ในช่วงแรกๆที่ได้มาแล้วมันเหมือนเห่อไงแบบเฮ้ยโอ้โหแบบเด็กๆแม่งเบเบดผมไม่ได้เว้ยตอนนี้แม่งโอ้จะซื้ออะไรเอาเสื้อผ้าเอาเอาดิเอาดิอย่างเงี้ยซื้อไปซื้อมาก็หมดพอหมดเสร็จเราก็เลยเริ่มแบบ
อืม อืม
เราก็กลับมานั่งคิดนะว่าแบบเราแม่งไม่รู้จักการเงินเลยนี่หว่าเราไม่รู้จักการบริหารการเงินเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้เราเริ่มที่จะศึกษาเรื่องการลงทุนเรื่องการใช้เงินอะไรเงี้ยตอนอายุประมาณ18อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
ก็ เป็นมุมมองของ เรื่องคุณราวของเบนซ์นะครับเพื่อนผมว่าทำไมเขาถึงว่าเขาไม่ใช้เงินแบบสุรุ่ยสุร่ายเหมือนแบบ ครอบครัวที่มีฐานะอื่นๆครับแต่ว่าเรื่องมุมมองทางการเงินของคุณเบนซ์เนี่ยผมก็อยากจะพูดคุยกับเขาเหมือนกันเพราะว่า จากที่ผมพูดมาเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะพูดเรื่องการลงทุนในหุ้นหรือว่าการลงทุนในกองทุนอะไรอย่างนี้แต่ว่าคุณเบนซ์เนี่ยเขาส่วนใหญ่เขาจะไม่ได้ลงทุนในหุ้นหรือกองทุนนะครับสิ่งที่เขาลงทุนเนี่ยจะเป็นการลงทุนเกี่ยวกับการทำธุรกิจมากกว่า คือเอาเงินไปทำธุรกิจนะครับเดี๋ยวไว้เดี๋ยวตอนหน้าเนี่ยผมจะมา ให้คุณเบนซ์มาแชร์แล้วกันว่าเหตุผลมุมมองอะไรที่ทำให้เขาเนี่ยเลือกที่จะเอาเงินไปลงทุนในธุรกิจมากกว่าลงทุนในหุ้น เดี๋ยวไว้เรามาแชร์กันในตอนหน้าได้ไหมครับคุณเบนซ์
ได้ครับจัดไปครับ
โอเคครับโอเคงั้นเดี๋ยวไว้ติดตามกันตอนหน้าครับผมวันนี้ก็ ขอให้ทุกคนมีความสุขและประสบความสำเร็จในด้านการเงินสวัสดีครับ
สวัสดีครับ